สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนด1ไร่ถ้วนค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดง ราคาขายเพียง 690,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เจ้าของเป็นผู้ออกค่าโอนค่าภาษีให้นะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะคะ ถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะคะ กว้างติดถนน 50 เมตร ลึกด้านข้างประมาณ 33 เมตรนะคะ เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตรงนี้ห่างจากถนนสุวรรณศรเพียง 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้โรงพยาบาลปากพลี สปอ.ปากพลีเพียง 5 กิโลเมตรนะคะ หรือจะเดินทางไปหนองชะอมเขาใหญ่ ก็สะดวกนะคะ ใกล้แหล่งของกินมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่น้ำท่วมนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ อ้างอิงจากแผนที่น้ำท่วมซ้ำซากของเมืองนครนายกนะคะ น้ำไฟเพื่อนบ้านมีนะคะ ขอขยายเขตได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ใกล้แมคโครโลตัส ใกล้ตลาดโรงเกลือ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของเมืองนครนายกนะคะ ห่างจากเมืองนครนายกเพียง 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ สนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ